แจ็คสเปโร่ บ๊ายบาย
ไอ้คุณอย่าเพิ่ง
สวัสดีค่ะคุณครู นักกิ้งขอกินน้ำหน่อย นักกิ้งขอกินน้ำหน่อย น้ำโค้ก ขอกินน้ำโค้กหน่อยชี
สวัสดีค่ะ เด็กชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูนุชนะคะ ในชั่วโมงวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะครูนุชก็มีเรื่องการจัดโต๊ะตู้และชั้นนะคะ มาให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งความรู้เรื่องนี้เด็กๆน่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะครูนุชก็มีเรื่องนี้มาสอนนักเรียนในชั่วโมงเราไปเรียนกันเลยค่ะ
มันตีไม่ทันแล้ว พอครูไม่เห็นนะมาในกล้องหนูไม่เห็นครู
จัดเก็บให้ดีนะคะ เด็กๆดูในรูปสังเกตนะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่ารูปที่ครูนุชให้ดูเนี่ยก็คือรูป สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านเราใช่ไหมคะ ในห้องนอนนะคะ เป็นยังไงคะ เรียบร้อยไหมเอ่ย ใครตอบได้เรียบร้อยไหมคะ ในห้องนี้
ไม่เรียบร้อย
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 ค่ะ ถูกต้องค่ะงั้นเรามาดูกันนะคะว่า
ร้อยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
ว่าถ้าไม่เรียบร้อยเราต้องทำยังไงนะคะ
เก็บกวาด
สิ่งแรกเลยนะคะ เราต้อง
เก็บกวาดค่ะ
ทำอะไรคะ ดูจากรูป เราต้อง
ทำความ
จัดเก็บกวาดขยะ
ทำความสะอาดเก็บกวาดค่ะ
เก่งมากค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ
ทำความสะอาดเก็บกวาดค่ะ
สังเกตจากในรูปใช่ไหมลูกนี่ ข้อหนึ่งการจัดเก็บกวาดขยะนะคะ
เก็
ที่รกรุงรังที่
บ ค่ะ
กระจัดกระจายนะคะ
คุณครูคะ ตอนเลขอะไรคะหนูมาไม่ทันค่ะ
อ่ะต่อไปนะคะ เด็กๆดูต่อนะ การจัดโต๊ะนะคะ โต๊ะสำหรับเขียนหนังสือทำการบ้านหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ควรจัดเก็บของใช้บนโต๊ะให้เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือโต๊ะที่เป็นระเบียบนะคะ เรียบร้อยก็จะมีวางอุปกรณ์หนังสือนะคะ วางไว้บนโต๊ะที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนโต๊ะด้านนี้คือโต๊ะที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็จะแตกต่างกันเลยนะคะ ว่า ถ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะดูแล้วน่านั่งน่าใช้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าโต๊ะที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีสิ่งของนะคะ วางไว้บนโต๊ะกระจัดกระจายแบบนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะต้องดูนะคะ จัดทำให้เรียบร้อยนะคะ เหมือนรูปนี้นะคะ ต่อไป นี่นะคะคือโต๊ะที่เรียบร้อยนี่คือผิดนะคะที่ไม่เรียบร้อย ต่อไปนะคะการจัดหนังสือบนโต๊ะนะคะ การจัดหนังสือบนโต๊ะอ่ะเด็กๆดูนะคะจัดเก็บหนังสือบนโต๊ะต้องเป็นยังไงคะ นะคะต้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็คือตั้งหนังสือทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งให้เท่าให้เรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะ นี่คือการจัดเก็บหนังสือบนโต๊ะนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูบ้างดูเรื่องตู้นะคะตู้เสื้อผ้านะคะทำมาจากไม้ก็จะเก็บ
บ้องบ้อง
เสื้อผ้าเก็บอ่า ของที่อยู่ในตู้นะคะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือตู้เสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าหรือพลาสติกนะคะ ต่อไปนะคะ ตู้โชว์นะคะตู้โชว์ก็จะมีทำมาจากไม้นะคะ อันนี้ก็จะใส่พวกของโชว์ต่างๆไว้ในตู้โชว์นะคะ ตู้มีหลายแบบนะคะอันนี้ก็คือตู้เก็บของนั่นเองนะคะซึ่งก็จะมิดชิดนิดนึงเพราะว่าของจะเยอะแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะคะเก็บข้างในแล้วก็ปิดตู้ให้เรียบร้อยนี่คือตู้ต่างๆนะคะเด็กๆให้สังเกตดูรูปนะคะว่าตู้มีหลายแบบใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูหลักการจัดตู้นะคะหลักการจัดตู้ก็ให้นักเรียนดูว่าตู้มีลักษณะอย่างไรใช้เก็บอะไรใช่ไหมคะแล้วก็เก็บของให้ตรงกับลักษณะของตู้ด้วยนะคะ
ดูครู ดูครูนู่น
แยกของใช้เป็นหมวดหมู่นะคะ
ครูสอนอยู่
ของชิ้นเล็กควรวางบนข้างบนนะคะส่วนชิ้นใหญ่ควรวางข้างล่างนะคะเด็กๆอันนี้คือหลักการจัดตู้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนี่รูปนี้
อืมอย่าเอาขนมขึ้นไป
เป็นการจัดตู้อะไรคะใครตอบได้ สังเกตจากในตู้มีอะไรอยู่
ตัวตา เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ
อ่าใช่ค่ะเด็กๆนี่คือการจัดตู้เสื้อผ้าที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะคะ
ตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ
ไหนใคร
ตู้เสื้อผ้าครับ
ใครพับผ้าเป็นแล้วยกมือขึ้น
ผมค่ะเป็นแล้วค่ะ
ใครพับผ้าเพราะเด็กๆเรียนเรื่องการพับไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็สามารถที่จะจัดตู้เสื้อผ้าเองได้แล้วนะคะโดยการพับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ดูหนังสือดูตั้งใจฟังคุณครู
ทีนี้ เรามาดูต่อนะคะ ต่อไปก็คือการ จัดเก็บ ตู้ใส่รองเท้านะคะก็คือ
รองเท้า
การจัดเก็บรองเท้าที่เรามีอยู่ใส่อยู่แล้วก็มาใส่ไว้ในตู้ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆที่มีตู้ใส่รองเท้าเด็กๆก็จะต้องวางรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเพราะ
ตั้งใจ
การวางรองเท้าเป็นระเบียบเรียบร้อยทำให้เราหาใช้ได้ง่ายนะคะ
อันนี้คือ
อ่ะดูต่อเนาะ
อย่าเล่น
ต่อไปเป็นชั้นต่างๆนะลูกอันนี้ก็คือชั้นวางของที่เราจะใช้ใช้สำหรับวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้คือชั้นวางอุปกรณ์ในในครัวติดผนังใช่ไหมคะลูก
ดูคุณครูนี่
ชั้นวางจานวางแก้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะชั้นวางของ
มันสกปรกขนาดนี้
เล่นนะคะก็จะแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือชั้นวางโทรทัศน์นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปหลักการจัดชั้นก็จะมีให้นักเรียนสำรวจชั้นว่าว่างของว่าอ่ะวางของว่าเป็นอย่างไรนะคะ ใช้อะไรวางบ้างนะคะ วางของแยกตามประเภท วางของที่มีขนาดเล็กหรือน้ำหนักน้อยไว้ชั้นบน
ไม่เฉย
นักเรียนสังเกตจากรูปเนาะนี่คือเป็นตู้วางของจัดของนั่นเองนะคะ
ลบ ตอบไม่ได้
ที่เป็นชั้นนะคะ แล้วก็วางของที่มีขนาดใหญ่หรือน้ำหนักน้ำหนักมากไว้ข้างล่างนะคะ อ่ะอันนี้คือ เด็กคนนี้ให้เด็กๆสังเกตเด็กผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรอยู่คะเขาถืออะไรมาจัดอยู่ ใครตอบได้
ตู้หนังสือค่ะ
เขามาจัดอะไรลูก เด็กคนนี้จัดอะไรคะ
จัดหนังสือค่ะ
เด็กคนนี้กำลัง จัดเก็บหนังสือนั่นเองนะคะ ไว้บนชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เก่งมาก
ลอง
อ่ะทีนี้
ว่ามัน
เด็กๆ
เกือบตกแล้ว
อันนี้เด็กๆก็เห็นแล้วเนาะว่าครั้งที่แล้วครูเด็กๆที่ถ่ายรูปมาให้คุณครูนุชดูเรื่องการจัดเก็บของใช้ของเล่นส่วนตัวเนี่ย เด็กๆก็เก็บให้ครูดูแล้วครูสังเกตเด็กๆน่ารักมากนะคะ เด็กๆรู้จักเล่นแล้วก็เก็บของใช้ของเล่นส่วนตัวของนักเรียนได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดี นี่ก็คือหนึ่งอ่าส่วนหนึ่งนะคะของการจัดเก็บของ ชั้นวางของเล่นให้เรียบร้อยนะคะ ลักษณะนี้ก็คือเป็นชั้นวางของเล่นนั่นเองนะคะ ที่เราเอาของเล่นมาวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ไม่ได้
อ่ะทีนี้
ด้าม
เด็กๆมาทำกิจกรรมเลย อ่ะ เด็กๆเขียนวันที่แล้วนะคะ ให้เด็กๆดูข้อหนึ่ง ดูรูปภาพนะคะ ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะว่า อ่าในรูปเนี้ย
ดัง ดู
เด็ก
ดูไม่ได้เลยหลัก
ผู้ชายคนนี้เขาทำอะไร
ต้องไปเปลี่ยนตัวเอง
กวาดบ้านค่ะบ้าน
อ่า
ค่ะบ้านครับ
กวาดใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ว่าเด็กๆตอบถูกไหม
มันดังนะคะ นี่ก็เลย
ไอ้ครูเขียน
เงียบ
อ่า อ่าเลยแล้ว นี่ค่ะ อ่า เด็กๆลอกคำตอบลงไปเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ รูปนี้ตรงกับเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ก็คือตอบไปเลยนะคะ เขียนตรงนี้เลยนะคะ ว่าจัดเก็บกวาดขยะนั่นเอง อ่า เด็กๆเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ
จ้ะ เขียนไปลูกเนี่ย
เห็นไหมคะลูก
เขียนตรงนี้ จอจานในการดอเด็กไปเร็ว
อ่าตรงนี้นะคะก็คือเด็กผู้ชายที่ตรงกับรูปเมื่อกี้นี้ที่เด็กๆตอบมาก็คือเขากำลังจัดเก็บกวาดขยะ
เร็ว
นั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆเขียนคำตอบลงไปเลยลูก
เอ
ก็คือ
ลบ เลย
วเวน
สระเอ
ขอไข่ยอยักษ์สา
สระเอสระเอ
เปลี่ยนไปเลยนะ นี่ก็ต้องมาลง
จริง
ป่านนี้
ครับเขียนวันที่นะครับ
เขียนค่ะ
ก็ต้องมาลง
เด็กๆเขียนวันที่แล้วแล้วเด็กๆก็เขียนคำตอบไปเลยนะคะ
รู้ว่า
ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ ตอนนี้ครูกำลังเฉลยคำตอบอยู่ที่ข้อหนึ่งอยู่ค่ะ
ไป เขียนก่อนเดี๋ยวลบให้
ให้เด็กๆเขียนคำว่า
อะไร
จัดเก็บกวาดขยะลงไปนะคะที่ข้อหนึ่งนะคะเขียนแค่ตรงนี้นะ
เนี่ย สวยๆว่าไง โอแหวน
นี่คือที่ที่เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านที่สกปรกรกรุงรังนั่นเองนะคะ
อะไร รอดู รอดู
ใช่
ซึ่งเด็กๆก็สามารถทำได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะผมยังเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเด็กๆเห็นสิ่งของที่อยู่ในบ้านของเด็กๆ
ประหยัด
ครับผมยังไม่เสร็จครับ
สกปรก อ่าเด็กๆครูให้เวลาค่ะเด็กๆไม่ต้องต่อไม่ต้องรีบนะคะค่อยๆเขียนนะคะ
เนี่ย
ใครที่เสร็จแล้วให้เด็กๆรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ต้องตัว ต้องตัวเนี้ยขยะขนม
เสร็จแล้ว
อ๋อ
ครับผมไม่ทันครับผมยังไม่ได้เขียนวันที่ครับ
เอ นะเก่งมาก
ชิดแล้วอะ
นะ
ใครยังไม่เสร็จยกมือ
ดูยังเก็บ หนึ่งก็เก็บ ใช่ไหม
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
อ่างั้นครูไปต่อข้อสองเนาะ
เขียนว่าอะไรรู้ป่ะ เก็บขยะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะชัดเก็บ
เป็นเรื่องการเก็บกวาด
เขียนแบบนี้ลูกตรงนี้อ่ะ
อ่ะข้อสอง
จอจาน จอจาน
รูปนี้ เด็กๆดูนะคะว่ารูปนี้ เป็นยังไงคะเขาทำอะไรอยู่บนโต๊ะ
จัดหนังสือ
เก็บหนังสือค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้
หนังสือค่ะ
จัดเก็บหนังสือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคะอ่างั้นเรามาดูคำตอบกันว่าถูกไหม
ค่ะ
เก็บ
ตรงกับข้อสองนะคะนี่ใช่ไหมเอ่ยอ่าถูกต้องเด็กๆเขียนคำตอบไปเลยค่ะจัดเก็บหนังสือบนโต๊ะ
ต้มเย็นลูก
คอยบกเก็บ เขาไวๆเข้าช้าสระเอโกไก่
เดียวแล้วลูก เธอนะ
<laughs> ไม่ต้องรีบนะคะเด็กๆค่อยๆเขียนเนาะใครเสร็จแล้วเด็กๆไม่ต้องไม่ต้องอ่าเสียงดังนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆที่รอเรียนอยู่เขาจะไม่ได้ยินเสียง
ใหญ่ ที่ห้า สะ บ้าน
นะคะเด็กๆตั้ง ไมค์ได้เลยค่ะเด็กๆปิดไมค์ได้เลย
บ้านประหยัดนะ
สอเสือ
เดี๋ยวคุณนุชมีเวลาให้ทำค่ะ
เนี่ยสอเสือ
ไป เออ
ข้อสองนะคะก็คือการเจ็บจัดเก็บหนังสือบนโต๊ะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะคะเด็กๆลอกคำตอบไปได้เลยค่ะ
หนูยังไม่เสร็จค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณครูนุช
ใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วเด็กๆก็รอเพื่อนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครูนุช เสร็จแล้วครับคุณครูนุช
เด็กๆปิดไมค์เลยค่ะเด็กๆไม่ต้องเปิดไมค์นะ
คุณครูครับผมยังไม่เสร็จครับ
เด็กๆปิดไมค์เลยนะคะเด็กๆไม่ต้องเปิดไมค์นะคะใครที่เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ดูที่นู่นนะเป็นก็
วันนี้เราจะทำกิจกรรมกันในชั่วโมงห้าข้อนะคะ เด็กๆ ตอนนี้ครูนุชกำลังเฉลยอยู่ที่ข้อสองอยู่นะคะ อ่ะต่อไป ต่อไปข้อสามนะคะ เดี๋ยวใครยังไม่เสร็จเดี๋ยวครูนุชมีเฉลยนะคะ ท้ายชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูเฉลยตอนท้ายชั่วโมงได้นะคะ อ่ะข้อสาม รูปนี้ เขาจัดเก็บอะไรคะ
เก็บเสื้อผ้า
จะเก็บตู้เสื้อผ้าค่ะ
เก็บเสื้อผ้าเก็บ
เสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าถูกไหม
เก็บเสื้อผ้าเสื้อผ้า ค่ะ ตู้เสื้อผ้า
อ่าถูกต้องค่ะ เด็กๆลอกคำตอบลงไปเลยค่ะ จัดตู้เสื้อผ้านะคะ จัดเก็บตู้เสื้อผ้านั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนได้เลยค่ะ
น้องร้องเพลงเฉย
วันนี้นะคะเราเรียนเรื่องการจัดเก็บ อ่าโต๊ะตู้ชั้นนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆต้องเรียนรู้เรื่องการจัดเก็บด้วยนะคะ เด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเพราะเราเป็นเด็กนักเรียนที่ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะคะ
ครูคะมีเรียนย้อนหลังไหมครับ ครูคะมีเรียนย้อนหลังไหมครับ
จะได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะ อ่ะเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วปิดไมค์เลยค่ะ
ครูคะมีมีเรียนย้อนหลังไหมครับ
มีค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะใครเสร็จแล้วเราไปต่อข้อสี่เลยนะคะ
คุณนุช ยังไม่เสร็จครับ
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งค่ะ
เออเลย
เด็กๆปิดไมค์เลยนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เด็กๆปิดไมค์เลยนะคะ เด็กๆ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะต่อไปข้อสี่ ให้นักเรียนดูรูปก่อนนะอ่ะรูปนี้เขาทำอะไรใครตอบได้
เก็บรองเท้าครับ รองเท้าค่ะ
เด็กๆอ่า
เก็บรองเท้าค่ะเก็บรองเท้าค่ะเก็บรองเท้าค่ะ
เด็กๆมาดูคำตอบกันเลย
ข้อสาม
อ่ะเด็กๆลอกคำตอบลงไปเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ จัดเก็บรองเท้านั่นเองนะคะ
จะเก็บรองเท้า
เป็นยังไงคะเขาจัดเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ โดยวางนะคะ ไว้ในชั้นวางรองเท้าหรือในตู้วางรองเท้านั่นเองนะคะ
ครูนุช
ขอไม่ทันข้อสามนะคะ
เดี๋ยวครูนุชมีเฉลยให้ท้ายชั่วโมงนะคะ ใครไม่ทันข้อไหนเดี๋ยวเด็กๆมาดูเฉลยท้ายชั่วโมงเลยนะคะตอนนี้ครูนุชมาข้อสี่แล้วนะคะ เด็กๆลอกคำตอบที่ข้อสี่ไปก่อนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะครู
เดี๋ยวใครไม่ทันข้อไหนเดี๋ยวครูมีเฉลยให้ดูนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะครูคุณนุช เสร็จแล้วค่ะคุณครูนุช
<laughs> ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครูนุช
<laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งลูกใครที่เสร็จแล้วนะคะเด็กๆรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ก็เสร็จแล้วค่ะหนูยังไม่เสร็จค่ะ
โอ้เด็กๆชั้นปหนึ่งนะคะน่ารักทุกคนเลยนะคะ ช่วยเหลือตัวเองได้รู้จักหลักวิธีการจัดเก็บของเล่นของใช้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครูนุช ครูขาไม่เห็นเฉลยข้อสี่ค่ะ
อ่านี่ค่ะจัดเก็บรองเท้านี่ค่ะตัวหนังสือสีส้มตรงนี้นะคะเลขสี่นี่เห็นไหมลูก
ข้างบน
จัดเก็บรองเท้า
ข้างบนเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวใครไม่ทันเดี๋ยวไปดูเฉลยเนาะอ่ะต่อไปครูไปข้อห้าก่อนนะ
บอไม้
ครูครับครูเชครับ
มาแม่
อ่ะเดี๋ยวครูมีเฉลยให้ดูนะคะอ่ะต่อไปข้อห้าลูกเขาทำอะไรข้อสุดท้าย เด็กผู้หญิงคนนี้
หนังสือค่ะ
จัดเก็บหนังสือไว้บนชั้นนะคะให้เรียบร้อยนั่นเองอ่ะเรามาดูคำตอบ
ยังไม่ได้เลย
นี่
ซิว่าถูกไหม
เอ
อ่ะถูกต้องค่ะจัดเก็บ
นี่
ชั้นหนังสือให้เรียบร้อยอ่ะเด็กๆลอกคำตอบลงไปเลย
เก็บ
ตอนทหาร
ลูก เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณนุชมีเฉลยให้ดูเด็กๆที่ไม่ทันข้อไหนเดี๋ยวเด็กๆมาทำอ่ะ
ไม่โต
อ๋อเขาบอกว่า
ในเฉลยได้นะคะ
ไปข้อห้าเลย
มามาข้อสอง
ตอนนี้คุณนุชกำลังเฉลยอยู่ที่ข้อห้านะคะเด็กๆข้อสุดท้ายแล้วนะคะ
สิบยี่สิบสิบ อ่ะมาข้อห้าเลยจัดเก็บหนังสือ ก็เดี๋ยวครูเขาบอกเดี๋ยวเขาตามหลังนะ
เด็กๆไม่จำเป็นต้องเขียนตามคุณครูก็ได้นะคะเด็กๆจะเขียน กระชับกระชับกระทัดรัดกับครูก็ได้นะคะ
ไปข้อห้าเลยครูบอกครูเขียนได้เลยใช่
จัดเก็บหนังสือนะคะก็ได้
เสร็จแล้วค่ะคุณครูนุช
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น เดี๋ยวเราจะได้มาดูคำตอบอีกครั้งหนึ่งว่าเด็กๆเขียนถูกไหม
ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวครูนุชรอเพื่อนที่ยังไม่เสร็จสักครู่นะคะ
บอไม้
อันนี้นะคะก็คือการ
โอเคครบแล้ว
การจัดเก็บชั้นหนังสือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะบ้านใครที่มีหนังสือเยอะๆนะคะนักเรียนก็เวลานักเรียนอ่านหนังสือเสร็จหรือนักเรียนเห็นหนังสือที่
ตอน โห
หนูเสร็จแล้ว
วางไม่เรียบร้อยเด็กๆสามารถที่จะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครูนุช
จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ตามรูปนี้เลยนะคะ
ครูค่ะหนูไม่ทันไหมคะ
ติ๊กถูกไหมคะ
หนูไม่ทันข้อสามกับข้อสี่
แล้วค่ะครู
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวครูจะไปเฉลยแล้วนะเดี๋ยวใครไม่ทันมาดูเฉลยนะคะ
ถูกไหมคะ
สื่อต่อหนังสือ
อ่ะใครเสร็จข้อห้าแล้วยกมือ งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ ถูก
อ่า
ที่ถึงข้อหกเหรอ
เสร็จยัง
มีห้าข้อนะคะอ่ะดูเฉลยข้อหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเด็กๆตรวจได้เลยนะคะว่าเด็กๆทำถูกไหมข้อหนึ่งตอบ
เห็นไหมดูดิ
ตอบอะไรใครตอบถูกข้อนี้
ชั้นหนังสือ
อ่านให้ครูฟังที่ลูกเขาทำอะไรเฉลยแล้ว
ตอบไม่ถูก หนูไม่ได้เขียน เพราะหนูไม่ได้เขียน
ข้อนี้เด็กๆเด็กๆตอบให้ครูหน่อย
นี่ ถูกบ้าง
เฉลย
จัดเก็บกวาดขยะเป็นไรอะ
อ่าเขาเก็บกวาดขยะหรือจัดเก็บกวาดขยะนั่นเองนะคะถูกต้องนะคะเด็กๆจะตอบแบบไหนก็ได้นะคะ
กวาด เหรอ กวาดเลยเหรอ
ก็คือเขาทำความสะอาดให้เรียบร้อยโดยการกวาดขยะเก็บขยะนะคะ
มาหา เดี๋ยวค่อยว่า เดี๋ยวค่อยว่า ดู คุณนุชก่อนกวาดขยะครับ
ที่อยู่ในบ้านนั่นเองนะคะ
ข้อหนึ่งกวาดขยะครับ
นะ
คุณครูคะ
นี้ คืออะไร
ขยะ
อ่าใครถูกยกมือ
ยกมือลูก
ใครเขียนถูกใครตอบถูกนะคะไม่ต้องลอกตามครูก็ได้นะคะเด็กๆที่ครูนุชเฉลยมาคือส่วนหนึ่งของคำตอบนะคะซึ่งจริงๆแล้วเด็กๆจะเขียนว่า
เร็ว
เก็บกวาดขยะหรือกวาดขยะก็ได้นะคะทำความสะอาดก็ได้นะคะ อ่ะต่อไปมาดูข้อสอง
ยังไงดิ
ไปช้าๆเนาะ ข้อสองเขาเขาทำอะไรกับ
เอ๊ะ
อ่ะ
หนังสือลูก ที่อยู่บนโต๊ะเขาทำอะไร
เก็บหนัง
อ่าเขาจัดเก็บหนังสือบนโต๊ะให้เป็นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
เก็บ
ก็คือ
ไม่ได้ไม่
ถ้าหนังสือบนโต๊ะที่บ้านของเรานะคะวางไม่เรียบร้อยเด็กๆก็จะต้อง นำมาวางจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนแบบนี้นะคะ
คงไปแล้วมั้ง
ซึ่งเป็นการจัดเก็บหนังสือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยที่อยู่บนโต๊ะนั่นเอง
ครูย้อนให้หนูข้อสามกับข้อสี่ได้ไหมคะ
อืมอย่ากลับทำไม
ต่อไป ใครถูกเด็กๆตามตามตรวจไปเลยได้เลยนะคะ ข้อสามอะไรลูก ใครตอบถูก
ครูคะ
อ่าจัดตู้เสื้อผ้านะคะ
ไม่ไปคุย
ตู้เสื้อผ้า
จัดตู้เสื้อผ้านะคะ
ตู้เสื้อผ้าครับ
อ่าใครที่ไม่ทันเด็กๆสามารถดูคำตอบตรงนี้ได้เลยนะคะ
ไม่เขียนหรอไม่เขียนหรือครูเขียน รอเด็ก
ไปข้อสี่ได้ครับครู
อ่าใครยังไม่เสร็จมีไหมครูจะไปเฉลยข้อสี่แล้วลูก
เอ เอไม่มีครับ อุ้ย รับสารภาพ
เก็บโต๊ะใหม่เนี่ยโต๊ะเนี่ย
ค่ะข้อสี่ยังคะ
อ่าต่อไปเฉลยข้อสี่ต่อเลยนะคะเด็กๆ
ยัง ข้อสี่เออข้อสี่ผมไม่
เด็กๆเขียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะให้สวยงามด้วยเนาะเวลาเด็กๆทำส่งครูประจำชั้นนะคะ
อันนี้มันข้อสอง
ไม่ใช่แม่แม่ให้
จะได้ดูครูประจำชั้นจะได้เห็นว่าเราทำงาน
มา
ไม่
เรียบร้อย
ข้อสี่
อ่ะข้อสี
ข้อ่สาม
ใครตอบจัดเก็บรองเท้าหรือจัดวางรองเท้าในชั้น
และ
ต้องค่ะถูกต้องเลยเด็กๆสามารถที่จะ เก็บรองเท้าได้เองนะคะโดยการที่วางรองเท้าของเราให้เป็นคู่ให้เป็นระเบียบนั่นเองนะคะ
ต้องเขียนติ๊ก ต้องเขียนติ๊กถูกไหมคะ ไม่จะจบ
ก็
ก็ไม่เขียน ครูค่ะมีกี่ข้อคะ
อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายแล้วลูกข้อห้า
เขียนอยู่เดี๋ยวละกิว
เฉลยข้อห้าแล้วนะใครยังไม่เสร็จข้อสี่มีไหมไม่มีแล้วเนาะไม่มีครูไปข้อเฉลยข้อห้านะคะ
จัดเก็บชั้น
อ่ะข้อห้า จัดเก็บ ชั้นหนังสือนั่นเองไหนใครถูกหมดเลยเมื่อกี้ที่เด็กๆทำมานะคะ อ่ะถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ครูนุชก็ ขอเน้นย้ำฝากนะคะ เด็กๆที่เรียนในชั่วโมงนะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ย ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งครูประจำชั้นนะคะ และฝากไปอ่าฝากเด็กๆไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ให้ให้ถูกวิธีนะคะ
ทุกคน
เห็นไหมคะว่าเรื่องการจัดเก็บชั้นตู้โต๊ะนะคะ สำหรับเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถทำได้นะคะ
ครูเคยบอก
โดยที่เด็กๆเนี่ย
หมดเลย
รู้จักเก็บให้เรียบร้อยนะคะ วางให้เรียบร้อยให้เป็นระเบียบ ถ้าเด็กๆเห็นสิ่งไหนที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เด็ก ๆ ก็สามารถที่จะจัดวางของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะคะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ก่อนหมดชั่วโมงนะคะครูนุชขอฝากนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนทำงานนะคะ ให้ดีนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของผู้ปกครองด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ครูนุชขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆ
สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูนุช ครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
นุช สวัสดีค่ะคุณครู บ๊ายบายค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ เนี่ย ออกเลย ครับคุณครู สวัสดีค่ะครูนุช เฮ้ย พูดชื่อครูทำไม ค่ะครูนุชบายที่อะไรแม่
ไปตั้งนาน
ที่ แบบนี้ใช่ไหมแม่
ออก
วันอังคาร เร็ว